สวัสดีค่ะ พบกับช่องวิยดาชาแนลค่ะ วันนี้จะพามาดูผักสวนครัว รั๋วกินได้ นี่ผักขาค่ะ ผักสวนครัวหน้าบ้านคุณยายค่ะ นี่ค่ะ งามงาม คือฝน เดี๋ยวจะพาไปชมว่าปลูกหยังแน่ค่ะ อยู่บ้านนะ อันนี้ผักสวนครัว ผักชะอม นี่มะเขือกรอบค่ะ มะเขือคืนกรอบ เห็นหน่วยอยู่บ่ นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งค่ะ นี่ บ่ได้ใส่สารพิษ ปลูกแบบธรรมชาติ อันนี้มะแข้งค่ะ หรือภาษาไทยเอิ้นมะเขือพวง กำลังจับดอกเป็นหน่วย อันนี้ดอก มะเขือพวงต้นเดียว กินได้เบิดปี อันนี้เรากำลังไถปลูกอิหยังบุ อันนี้น่าจะเป็นผักบุ้งค่ะ กำลังปลูกผักบุ้ง นี่โหระพาค่ะ โหระพา ตะไคร้ ผักบุ้งกำลังเกิด ดอกแคก็มีเด้ค่ะ ดอกแคซื้อ ซื้อมาต้นละสิบบาท ซื้อมาตั้งแต่ปีกาย ปีหกสอง มะระขี้นก กำลังเป็นดอก ยังไม่เป็นลูก นี่ดอกกระเจียวค่ะ ดอกกระเจียวแต่ยังไม่มีดอก ถือฝนเขากระโปรง ต้นเขาก็แผโผล่ขึ้นมาจากดิน นี่บักฮุงกำลังเป็นหน่วยค่ะ อันนี้พริก ชี้ฟ้า ต้นบักพริก กำลังออกดอก กำลังออกหน่วยไหม นี่ค่ะ นี่ก็ มะม่วงนะคะ อันนี้มะม่วง ม่วงแก้วขมิ้น เป็นหน่วยแล้วได้ค่ะหอดยาม ได้กินหน่วยแล้ว แต่ว่าตอนนี้บ่แม่นยามบักม่วง หน้าฝนแล้ว นี่แปลงผักกาดหินค่ะ กำลังขึ้น ผักกาดหิน นี่คะน้าค่ะ คะน้ากับอีหยังบุ เขากระปลูก ผู้เฒ่าขยัน ต้นลำไยก็มีนะ อยู่ในสวนของเรา นี่บักทั่วค่ะ ข้างบักทั่ว มีดอกแล้ว ค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องวิดาชาแนล กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ